ด้วยไว้ค่ะด้วยไว้ค่ะพี่น้องก็เลยค่ะจ่ายปันก้นไทยหลายๆก้นไทยใหญ่ห้อมจ่ายปันค่ะ เฮามาเฮ็ดการเหมือนกันเปิ้นได้รับเงินเฮาได้รับเงินค่ะ
ไป200
ด้วยไว้ค่ะ
เห
เหตุการณ์ตั้งหลวงในเฮาเฮ็ดแต่ว่าเปิ้นได้รายรับเงินเฮาได้รับเงินค่ะ ด้วยไว้ค่ะนะ อยู่ห้องเมน้องค่ะแถวเมแผกค่ะ
ถ่ายใต้รถเลย
เปิ้นได้รับค่ะ เฮาได้ เฮาได้รับค่ะ
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ใต้รถนี่นะ ลูกพี่ใหญ่ใต้รถไหนอันนี้เป็นลูกพี่คนผู้ช่วยนะอันนี้ลูกพี่คนผู้ช่วย หมู่เจี๊ยบเขานะ
ด้วยไว้ค่ะพี่น้องใต้เอาค่ะบ่ไผใครมาเหตุการณ์ค่ะ คนไทยเขาอะไรรับเงินเต็มๆค่ะเฮาได้ไรรับค่ะ ด้วยในค่ะเปิ้นรับเงินเปิ้นได้เฮาได้ไรรับค่ะ เป็นจังไดค่ะเนาะ ให้พี่น้องใต้เขาบ่ไลฮู้ไลหันค่ะ ป้วนกะติด ป้วนกะเจตีมาอินก้อยค่ะอยู่เหตุการณ์ตั้งหลวงในค่ะเนาะ